ไม่ได้คิดแค่วันนี้ คิดเพื่ออนาคตไม่ได้คิดแค่ตัวเองคิดเพื่อคนอื่นไม่ได้คิดแค่รอบรอบตัวแต่คิดเพื่อพื้นแผ่นดินไทย และไม่คิดว่าเราจะได้อะไรตอบแทน กล้าคิดกล้าทำ คิดด้วยสมองทำด้วยหัวใจ กล้าคิดให้ไกล ไม่มีอะไรที่จะไปไม่ถึง อุปสรรคจะมากเพียงใด เราก็ไม่เคยไว้วัน ด้วยหัวสมองและหัวใจ คนไทยอย่างเรา ด้วยหัวใจของเรารวมกัน กำแพงที่มันขวางกันก็ทลาย กล้าที่จะไป และกล้าที่จะคิดไกล เพื่อไทย
สวัสดีค่ะ รางวัลลูกโลกสีเขียวหลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ รางวัลลูกโลกสีเขียว เป็นโครงการต่อเนื่อง โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติของบริษัทปตทจำกัดมหาชน ที่ถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบสอง พรรษาค่ะ และด้วยความร่วมมือของผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆนะคะจึงมีเป้าหมายสนับสนุนและให้กำลังใจแก่ผลงานการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แก่บุคคลและกลุ่มบุคคลค่ะ ที่ทำด้วยแรงกาย แรงใจ และความมุ่งมั่น สมควรได้รับการยกย่องและเผยแพร่เป็นแบบอย่างต่อไปค่ะ นับจากปีแรกจนถึงปัจจุบัน รางวัลลูกโลกสีเขียว ทั้งผลงานประเภทชุมชน บุคคล กลุ่มเยาวชน งานเขียน ความเรียงเยาวชน สื่อมวลชน ได้มอบรางวัลไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า รางวัล โดยผู้ได้รับรางวัลยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ผลงาน ในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และขยายเครือข่ายแห่งการอนุรักษ์ออกไปมากขึ้นกว่าเดิม และนอกจากการค้นหาผลงานอนุรักษ์ที่ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูแล้ว รางวัลลูกโลกสีเขียว ยังสนับสนุนให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้วยการจัดเวทีเครือข่ายลูกโลกสีเขียว ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค และกิจกรรมเพื่อนลูกโลกสีเขียว ที่สัญจรเผยแพร่องค์ความรู้ในการจัดการป่า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้เดินทางมาที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมาติดตามผลงานรางวัลลูกโลกสีเขียว ของเครือข่ายป่าชุมชนลุ่มน้ำแม่ปิงตอนบน อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะเครือข่ายป่าชุมชนลุ่มน้ำแม่ปิงตอนบน อำเภอเชียงดาว กำเนิดขึ้นจากการรวมตัวของชาวบ้าน ยี่สิบสอง หมู่บ้าน ในอำเภอเชียงดาว หลังจากที่องค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ เข้ามาทำงานในพื้นที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อส่งเสริมการจัดทำป่าชุมชน และการบริหารจัดการพื้นที่ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ ซึ่งพื้นที่ป่าส่วนใหญ่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติการจัดการป่าชุมชนของแต่ละหมู่บ้าน แบบตัวใครตัวมันนั้น นอกจากจะทำให้การพัฒนาเป็นไปอย่างเชื่องช้าแล้ว ยังขาดพลัง และเกิดช่องว่างการประสานกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐ หลังจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สามารถขยายพื้นที่การจัดการป่าชุมชน ได้ถึง หกสิบ หมู่บ้าน ในเจ็ดตำบล และยังก่อให้เกิดกลุ่มสตรีและกลุ่มเยาวชน ที่ช่วยสานงานอนุรักษ์ ให้ยั่งยืนสืบไปอีกด้วย
ครับ โครงการจัดการลุ่มน้ำแม่ปิงเนี่ยนะครับเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนขนาดเล็กก็ทำงานร่วมกับ องค์กรชาวบ้าน นะชื่อว่าเครือข่ายป่าชุมชนลุ่มน้ำแม่ปิง ที่อำเภอเชียงดาวนะครับ เพราะว่าที่อำเภอเชียงดาวเนี่ยความสำคัญก็คือว่าเป็นแหล่งต้นกำเนิดของสายน้ำแม่ปิงนะ แล้วก็มีสภาพป่าอาจจะเรียกว่ายังปกคลุมมากกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ สภาพป่า หลากหลายชนิด และก็ชาวบ้านที่อยู่ในอำเภอเชียงดาวเนี่ย เจ็ดแปดหมื่นคนเนี่ยนะจำนวนประชากรเนี่ย มีหลากหลายชาติพันธุ์ทั้งคนไทยพื้นราบแล้วก็พี่น้องชนเผ่าต่างๆชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับ ชาวบ้านในชนบททั่วๆไป ก็คือฐานะความเป็นอยู่ค่อนข้างยากจน อาชีพหลักก็คือการทำการเกษตรนะฮะ ต้องใช้ดินใช้น้ำใช้ป่า แล้วก็นอกจากการเกษตรแล้วเนี่ยปลูกข้าวกินเป็นหลักเนี่ยนะฮะ ยังต้องพึ่งพาอาศัยป่า เก็บหาของป่าตั้งแต่ไม้ฟืนเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้เป็นพืชผักผลไม้อะไรต่างๆคือความสัมพันธ์ระหว่างคนท้องถิ่นกับป่าเนี่ยมีมาแต่ดั้งเดิมในอดีตนะฮะความสัมพันธ์นี้เนี่ยหลายเรื่องเนี่ยนะครับ กลายเป็นจารีตประเพณีนะ มีการใช้ประโยชน์มีการดูแลรักษา ร่วมกันนะครับอย่างเช่น ช่วงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าประเพณีสงกรานต์เนี่ยนะครับหลายพื้นที่เนี่ยก็จะได้ถือโอกาส ทำบุญเลี้ยงผีขุนน้ำนะก็คือลูกขะเทวดาที่ปกปักรักษาผืนป่าและป่านั้นก็เป็นแหล่งต้นน้ำนะฮะ หลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกชาวบ้านก็จะช่วยกันไปทำเหมืองฝาย ซึ่งเหมืองฝายก็เป็นระบบการจัดการทรัพยากรน้ำนะฮะเพื่อใช้น้ำในการเพาะปลูก เราก็จะเห็นว่า ความสัมพันธ์ของชาวบ้านเนี่ยมีตั้งแต่ป่าตั้งแต่ดินแล้วก็ตั้งแต่น้ำนะฮะ ผืนป่าที่อำเภอเชียงดาวเนี่ย เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเป็นแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพ ถ้าเรารักษาไว้ได้เนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนหมู่มากในการรักษาระบบนิเวศของประเทศไทย สายน้ำแม่ปิงเนี่ยต้นกำเนิดที่อำเภอเชียงดาว ไหลไปอำเภอเมืองเชียงใหม่แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็จะเห็นว่าคนที่อยู่ตรงกลางตรงปลายก็จะได้อานิสงส์ หรือว่าสายน้ำแม่ปิงเนี่ยเกิดคุณูปการสำหรับคนหมู่มากนะฮะ อันอันนี้เป็นการทำงาน เรื่องชุมชนท้องถิ่นกับฐานทรัพยากรนะฮะ ซึ่งการ จัดการป่าของที่นี่เนี่ย เครือข่ายป่าชุมชนลุ่มน้ำแม่ปิงเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลรักษาป่า ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่ประมาณหกสิบหมู่บ้านนะครับที่มีป่าชุมชน ชาวบ้านก็จะช่วยกัน เรื่องการจัดการป่าชุมชนเนี่ยนะหัวใจก็คือความร่วมมือคือคือทำคนเดียวไม่ได้ ต้องต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันแล้วก็ หัวใจของการช่วยเหลือกันหรือความร่วมมือเนี่ยก็คือ ความศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อผู้นำ เราจะเห็นว่าหลายๆหมู่บ้านเนี่ยนะฮะได้รับการยอมรับจากชาวบ้าน เสร็จแล้วก็จะมีการดูแลรักษา มีการใช้ประโยชน์ ซึ่งการใช้ประโยชน์เนี่ย การตัดไม้มาใช้ก็ดี การเก็บหาของป่าก็ดีเนี่ย จะต้องมีการถกเถียงกันในที่ประชุมของชาวบ้าน ในการสร้างกฎกติกาขึ้นมา ไม่ใช่ว่าใครอยากจะตัดตรงไหน ใครอยากจะทำอะไรก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่ได้นะฮะ ก็มีกฎกติกา ซึ่งกฎกติกาเนี่ยต้องออกมาจากชาวบ้าน คณะกรรมการป่าชุมชนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกลั่นกรอง แล้วก็คอยกำกับดูแลการใช้บังคับใช้กฎระเบียบ ถ้าเผื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันไม่ดีอย่างไรเนี่ยนะ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนเหมือนกับการปรับแก้ไขรัฐธรรมนูญ <coughs> ร่างกฎหมายป่าชุมชนเนี่ยถือได้ว่าเป็นกฎหมายประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะฮะเพราะว่า มาจากพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิตามกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับเก่านะครับปีสองห้าสี่ศูนย์ ก็คือใช้ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมีการร่วมลงชื่อ ห้าหมื่น รายชื่อ แล้วก็ยกร่างกฎหมายขึ้นมาแล้วก็เสนอนะฮะซึ่ง สิ่งที่ จำเป็นต้องมีกฎหมายเนี่ยนะครับบางคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านต้องต้องมีกฎหมายด้วยก็เพราะว่ากฎหมายเดิมที่มีอยู่กฎหมายป่าที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้เนี่ยนะกฎหมายป่าสงวนกฎหมายอุทยานกฎหมายอะไรต่างๆ สี่ห้าฉบับเนี่ย มันไม่มีสักมาตราไหนเลยที่จะอนุญาตให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปจัดการป่าชุมชนเช่นไปดูแลรักษาไปใช้ประโยชน์ไปอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไม่มีกฎหมาย ในขณะที่กฎหมายรัฐธรรมนูญให้สิทธิให้อำนาจกับชุมชนท้องถิ่น แต่ว่ากฎหมายลูกเนี่ยมันเป็นกฎหมายเก่าที่มี การบังคับใช้มาแล้วเนี่ยสักกี่ปีอ่ะสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วอ่ะนะอ่ามันมันมันเก่ามากมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ชาวบ้านจะต้องเสนอกฎหมายด้วยตัวเองนะฮะอ่าเพราะว่ารัฐธรรมนูญได้ให้ อำนาจให้สิทธิตรงนี้อยู่ครับ บางหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านใหญ่เนี่ยหมู่บ้านใหญ่ก็หมายความว่าเป็นหมู่บ้านครัวเรือนจำนวนครัวเรือนหลังคาเรือนที่มี จำนวนตั้งแต่สี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยเนี่ยถือว่าใหญ่นะฮะซึ่งประชากรมากเนี่ยความสามารถในการดูแลรักษาป่าก็มีเยอะ ก็อาจจะดูแลรักษาป่าได้เป็นหมื่นๆไร่นะครับ บางหมู่บ้านที่ ไม่ถึงร้อยครัวเรือนเนี่ยอาจจะ ดูแลแค่ สองสามพัน ไร่ก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะฮะ ขึ้นอยู่กับ กำลังความสามารถของชาวบ้านที่จะดูแลรักษาป่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพป่าด้วยว่าสภาพป่านั้นเนี่ย มีเนื้อที่มี ภูมิประเทศเอื้อต่อการอนุรักษ์เนี่ย ของชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าตามกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านจะต้องไปยื่นคำร้องขอจัดตั้งป่าชุมชนที่สำนักงานคณะกรรมการป่าชุมชนระดับจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธาน ผู้ว่าการจังหวัดก็จะมอบหมายให้